สวัสดีครับ วันนี้จะสอนวิธีการคาลิเบรตเครื่องวัดความหนาสีผิวเคลือบนะครับผม โดยรุ่นนี้จะเป็นรุ่น GT 235 นะครับผม ก็จะวัดได้ทั้ง ผิวเคลือบที่เคลือบอยู่บน เหล็กโลหะที่แม่เหล็กดูด หรือพวกตระกูลโลหะหรือกึ่งโลหะที่แม่เหล็กดูดไม่ได้นะครับ ก็คือมีทั้ง FE และ NFE แล้วก็การวัดจะมีทั้ง ตัวใช้แม่เหล็กเดี่ยวนำแล้วก็กระแสไฟฟ้า Eddy Current นะครับ ก่อนอื่นมาดูที่ถ่านก่อนนะครับ ถ่านจะใช้เป็นขนาด 3A นะครับ ใช้ 2 ก้อนด้วยกันนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับจะไม่มีปุ่มเปิดเครื่องนะครับผมเราสามารถกดวัดลงตรงๆแล้วหน้าจอมันจะติดเองนะครับ ในชุดนะครับ จะมีตัวแผ่นคาลิเบรตไว้ให้นะครับ โดยแผ่นตัวฐานรอง มันจะมี2อันนะครับ อันทางซ้ายมือ อันนี้อันเล็กมันจะหนักๆ อันนี้จะเป็นโลหะ ที่แม่เหล็กดูดได้นะครับ อันทางขวา จะเป็นแผ่นรองที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ คือแม่เหล็กดูดไม่ได้ มันจะเบาๆนะครับ โดยเราจะต้อง แยกกัน 2 อันนี้คาลิเบรตแยกกันนะครับ คือต้องทำ2รอบ ถ้าเกิดว่าสมมติเราต้องนำไปวัดกับชิ้นงานที่ เหล็กแม่เหล็กดูดได้ แล้วก็มีชิ้นงานที่ แม่เหล็กดูดไม่ได้ แล้วถูกเคลือบไว้เนี่ย เราจะต้องคาลิเบรตทั้ง2อย่าง แต่สมมุติถ้าเราชิ้นงานเราทำแค่ เคลือบชั้นเคลือบบนเหล็กที่แม่เหล็กดูดได้ เราก็คาลิเบรตแค่ ของตัวแผ่นเหล็กพอนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำอีกแผ่นหนึ่ง แต่ถ้าเรามีต้องใช้ทั้ง2อย่าง เราก็ต้องทำทั้ง2อย่างนะครับ อันนี้ก็ต้องแยกกันไว้ ในคลิปนี้ก็จะสาธิตการคาลิเบรตกับแผ่นเหล็กแค่อย่างเดียวนะครับ เพราะว่า ตัว2อันนี้คาลิเบรตเหมือนกันนะครับ แค่ใช้คนละแผ่น พอกดลงไปนะครับวัดแล้วเอาขึ้นมาหน้าจอก็จะติดเองนะครับผม ปุ่มซ้ายนะครับ อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนหน่วยในการวัดนะครับซึ่งผมก็แนะนำว่าถ้าเอาละเอียดสุดก็คือใช้เป็นหน่วยนี้นะครับไมโครซีเมน จะเป็นตัว คล้ายๆตัว U นะครับตัวมิวแล้วก็ M หน่วยนี้จะละเอียดสุด นะครับก็แล้วแต่ว่าจะถนัดใช้ อันไหนแต่ว่าแนะนำเป็นอันนี้นะครับถ้าเกิด ไม่แน่ใจว่าจะใช้อันไหนดีใช้อันที่ละเอียดที่สุดจะดีกว่า ต่อมานะครับ ปุ่มทางขวามือบนนะครับโหมด อันนี้ก็คือจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมันเปลี่ยนไปอันแรกเนี่ยก็คือกดวัดค่าปุ๊บ มันจะขึ้นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับเวลาเราวัดปุ๊บมันจะขึ้นตรงนี้ก็คือทำการวัดอยู่ มันจะวัดได้แค่ กด1ครั้งวัด1ค่านะครับอันนี้ SNG อีกอันหนึ่งนะครับกดโหมดเปลี่ยนไป เป็น CTN นะครับอันนี้จะเป็นโหมดวัดต่อเนื่องนะครับหมายความว่า เรากดวัด แล้วเราก็ลากไปบนชิ้นงานได้ครับ แต่ชิ้นงานต้องมีความเรียบนะครับไม่ให้ขรุขระ จะสังเกตเห็นว่าจะมีการกระพริบวัดตลอดเวลาต่อเนื่องนะครับ ซึ่งถ้าเป็นไปได้ไม่แนะนำให้ใช้โหมดนี้นะครับ เพราะว่าถ้าชิ้นงานมันไม่เรียบเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับตัวเซ็นเซอร์ที่หัววัดได้นะครับเวลาที่เราลูดไป ต่อมานะครับกดโหมดอีกที อันนี้เป็นความต่างนะครับ ก็คือ สมมุติว่า เราวัดทีแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างตอนวัดให้ดูนะครับ สมมุติว่าทีแรกเนี่ยผมจะใช้ แผ่นนี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้ calibrate นะครับเดี๋ยวจะ calibrate ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ทดลองวัดให้ดูก่อนนะครับในโหมด difference นะครับ DIF DIF ตรงนี้นะครับ วัดปุ๊บ ได้105นะครับ อันนี้คือแผ่นแรก ต่อมาเราไปวัดอีกอันนึง ไปวัดชิ้นงานที่เคลือบ ซึ่งแผ่นนี้มันจะเป็น51นะครับ มันก็จะบอกความแตกต่างนะครับ ของค่า 56.2 อันนี้คือความแตกต่างระหว่าง แผ่นแรกกับแผ่นที่2นะครับ ก็จะทำให้เราไม่ต้องมานั่ง ลบ มานั่งกดเครื่องคิดเลขอีกทีหนึ่งนะครับเพราะเครื่องก็หักลบกันให้เลย แต่ทีนี้เดี๋ยวลองอีกแบบหนึ่งนะครับลองถ้าเกิดว่า เราวัดจากอันเล็กไปอันใหญ่ล่ะเมื่อกี้วัดอันใหญ่มาอันเล็กนะครับ อันนี้ผมจะวัดจากอันเล็กไปอันใหญ่บ้าง วัดครั้งแรก มันจะให้ฐานที่วัดเนี่ย ถือว่าเป็นศูนย์นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมกดใหม่อีกที โอเคครับตอนกดก็คือทาบลงไปให้ตรงๆนะครับ ถ้าใช้2มือได้พยายามใช้2มือนะครับเพราะว่ามันจะสนิทตรงกว่าแต่ถ้าใช้มือเดียวบางทีมันเอียงนิดนึงนะครับมันจะขึ้นอย่าง 0.1 เมื่อกี้นี้เพราะมือมันเอียงนิดนึง มันจะให้แผ่นนี้นะครับ51เป็นศูนย์นะครับแล้วเดี๋ยวผมลองแผ่นที่มากกว่า อันนี้250มันก็ควรจะได้ประมาณ200นะครับ นี่ครับความแตกต่าง สรุปก็คือจะสามารถ วัดได้ทั้งแบบไปวัดแผ่นมากกว่าสูงกว่า แล้วก็มาวัดแผ่นน้อยกว่า ก็อ่านได้หรือจะอ่านหรือจะวัดจากแผ่นน้อยกว่าค่าน้อยกว่าไปสูงกว่าก็อ่านได้เหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็นโหมดแสดงค่าความแตกต่าง ระหว่าง2พื้นผิวนะครับ ต่อมานะครับปุ่มข้างล่างนะครับ กดทีเดียวนะครับมันจะเป็นไฟ กดอีกทีก็ปิดนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นการคาลิเบรต ปุ่มแคลตรงนี้นะครับ กดค้างไว้ครับ เห็นตรงนี้ไหมครับขึ้นแคลนะครับ แล้วก็00ให้เรา กดลงไปกับแผ่นนะครับจะเป็นการคาลิเบรต เริ่มที่ point 0ก็คือแผ่นเปล่านี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ยกขึ้นครับ มันจะมีเสียงตึ๊ดเมื่อกี้เบาๆนิดนึงนะครับไม่แน่ใจว่าเสียงเข้าในคลิปไหมแล้วก็จะขึ้นสัญลักษณ์ให้ทำการวัดใหม่นะครับเป็นค่า51ผมก็จะหยิบแผ่น51ครับ แล้วก็วางลงไป จากนั้นก็กดลงไปตรงๆครับปึ๊บ แล้วก็เอาขึ้น ปึ๊บแล้วก็ขึ้น รูปพร้อมสำหรับค่าต่อไปแล้วนะครับค่า103ผมก็หยิบมา ปึ๊บค่า103สมมุติว่าถ้าเรามีแผ่นคาลิเบรตอันอื่นเนี่ยเรากดปรับตรงนี้ได้นะครับปุ่มขึ้นกับปุ่มลงเนี่ยครับให้มันตรงกับแผ่นอื่นแต่ว่าอันนี้ ก็คือมีแผ่นสำเร็จรูปมาอยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นยกเว้นแต่ว่าเป็นค่าอื่นจริงๆพิเศษที่มีนะครับ มีค่า103นะครับ ปึ๊บแล้วก็เอาขึ้น ปึ๊บแล้วก็ขึ้นพร้อมคาลิเบรตค่าต่อไปที่250ถ้ารูปตรงนี้ยังไม่ขึ้นคืออย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่ง วัดลงไปนะครับต้องรอให้มันขึ้นพร้อมสำหรับการคาลิเบรตค่าต่อไปก่อน ปึ๊บ โอเคพร้อมสำหรับ500ครับ 1020 1480 ไมครอนนะครับ เมื่อกี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ผมกลับไปหน้าวัดSNG เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองวัด เรียงเลยให้ดูแผ่นที่คาลิเบรตเมื่อกี้ไปนะครับ ว่าอ่านค่าเป็นยังไงบ้างเริ่มจากค่าเยอะสุด 1480 ไมครอนนะครับ อย่างอันนี้ถ้า มันไม่ตรงเนี่ยเราก็สามารถคาลิเบรตใหม่ได้นะครับแต่ว่า ก็ต้องอย่าลืมว่า ตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะมีค่า error อยู่ด้วยตัวแผ่นก็จะมีค่า error อยู่ด้วย ซึ่งตัวค่า error ของแผ่นเนี่ยก็คือบวกลบ 1% นะครับ 1% ของ 1480 เนี่ย มันก็คือ 14 นะครับก็คือบวกลบ 14 อันนี้ค่ามันก็ยังอยู่ในช่วงอยู่นะครับก็คือห่างไปแค่ 7 เองนะครับ ต่อมานะครับ 1020 อันนี้ลองวัดดูนะครับ ใกล้เคียงมากครับ ต่อไป 500 นะครับ 250 ครับ103 51อย่างอันนี้ตรงค่า103ควรจะคาลิเบรตใหม่อีกสักทีหนึ่งนะครับควรจะทำซ้ำอีกรอบหนึ่ง เพราะว่ามันอ่านได้101ให้มันใกล้เคียงกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งนะครับก็ทำเหมือนเดิมทำวิธีเดียวกันเลยนะครับผม สำหรับชิ้นงานที่แม่เหล็กไม่ดูด คืออย่างอันนี้ครับที่หน้าจอเนี่ย ถ้าเราวัดกับ ชิ้นงานที่แม่เหล็กดูดได้นะครับ มันจะขึ้น FE ตรงนี้ครับ ส่วนอีกแผ่นหนึ่ง เป็นโลหะหรือกึ่งโลหะที่แม่เหล็กดูดไม่ได้มันจะขึ้น NFE นะครับ นี่ครับมันจะขึ้นตรงนี้ ก็คือบ่งบอกว่าแม่เหล็กดูดหรือแม่เหล็กไม่ดูดนะครับ แล้วก็สำหรับ การปิดเครื่องนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวมันจะปิดเองนะครับ ประมาณนาทีหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ